เนี่ยดูดิเปิดไมค์มันมันจะตายมันสนุกจะตายถ้าเราไม่เกรียนกับเพื่อนนะครับเราเปิดไมค์ไปก่อนไปคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ย คนดีๆมันมีเยอะนะครับคนที่จ้องจะด่าเนี่ยมันน้อยมากนะครับ แล้วคนตอนนี้คนเขากลัวว่าคนที่เปิดไมค์จะด่าเราใช่ป่ะแต่มันก็มีหลายคนนะที่พร้อมจะเปิดลำโพงไว้ตลอดเวลานะครับถ้ามีคนพูดออกมาบางคนเขาสื่อสารเลยนะ ถ้าเราอยากได้เกมเพย์สนุกสนุกแบบนี้ก็ลองเปิดไมค์ดูสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเปิดเปิดเกมมาก็สวัสดีครับไปก่อนอย่างเงี้ยคนไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ friendly อยู่แล้วนะครับ
แว่นเข้าอาติเลยเพื่อน ทัน
เออทันทัน
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ผมฮานาแตกเอ้ยแบกพี่ด้วยแล้วกันแล้วทำไมความชำนาญลูกบาสทองทั้งเรียวตาทั้งฮานาแตกเลยอ่ะ ตั้งใจหน่อยนะพี่ใกล้ติดอ่าแกร่งที่สุดแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่สิบสามนะฝากแบกด้วยนะครับผม ความชำนาญน้อยแต่แบกพี่ได้จัดไป สู้เขาทุกคน ไม่ลง ไม่ลงวางใจ rebound วางใจ rebound ไม่พลาดไม่พลาดได้อยู่เกมเพิ่งเปิด นี่ไง อยากเล่นด้วยกดดักได้เลยครับตอนนี้เล่นศึกสุดยอดอยู่นะครับ เอ่อ เล่นโซนไหมเล่นโซนไหมเรียวตะเล่น
เอาไงดีวะ
เล่นโซนคนละครึ่งสนามดีกว่า อ่าโซนแบบปิดปิดปิดสองคนอะโซน
เออโอเคครับ
เมื่อกี้เห็นพี่ชายโซน โซนฟุกุดะฟูจิมะไม่แทน
โซนแบบปิดสองคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนผมขึ้นทำแต้มฝากเก็บบอลอ่าให้ด้วยนะครับเผื่อโดนบล็อก
ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับถ้าเล่นได้เล่นนะ
เออพี่ตั้มใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับผม
โอเคครับ
สู้เขาทุกคนพี่ใกล้ขึ้นแกร่งที่สุดแล้ว ฝากโอดา <laughs> ฝากโอดาด้วยโอ้ยพี่ขอโทษเออได้ได้สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่เขาไม่ได้แต้ม ฝากโอดาด้วยนะเรียวตะ สวยครับโอเค โห ขาดเกิน
เล่นกับพี่ผมพลาดเยอะจังวะ
ขาล้ม
ไม่เป็นไรแว่นแตกออกมาซ้อนอีก
ขาหักด้วยโทษเลยพี่โทษเลยโทษเลย
ไม่เป็นไรดีแล้วเล่นดีแล้วครับแว่นแตกออกมาซ้อนอีกนะออกมาอ่าอีกหน่อยอ่ะ เขาไม่ล้มเลยว่ะ บอกเขาล้มให้หน่อยได้ปะขอคน เออ
เป็นไรชาย
แล้ว
แค่บ้านแตก
ทีมเราต้องชนะโชว์ให้เขาดูไปว่าความชำนาญลูกบาสทองอ่ะโหดแค่ไหน เออมาแล้วว่ะ
โอ้ยโอ้โห
<laughs>
โทษเลยพี่
steal steal แม่นจังวะ
เออ
ไม่เป็นไรดีแล้วครับ เราเราแต้มเท่าอยู่
โทษเลยครับโทษเลย คน
ยังได้อยู่เลยอ้ามีคนล้มเลยว่ามีคนล้มเลยว่ามีเรื่องเลยครับแบบนี้เปิดไปก่อนลูกหนึ่งแล้ว
โอเคล้มแล้วพี่
もっと、
กัน
สวยพี่สวยครับสวย
もっと褒めてくれ。
จัดไปครับผม อย่ายอมแพ้นะเราต้องสู้เราสู้ให้ได้ เราสู้เขาให้ได้เอออย่างนี้แหละถูกต้องครับสวยครับเดี๋ยวช่วย rebound อย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาก็พลาด สวยแล้วครับแว่นแตก มา เล่นได้เล่นนะ
ナイスパス。
ไม่ลง เขากด steal ยิงก็ไม่ลงด้วยวะโอ้ขอโทษพลาดเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
โซนไปนะโซนสองตัวนั้นไปนะเดี๋ยวพี่ ปิดสกุให้โอเคแว่นแตกออกไปอีกถ้าฝั่งไหนมีสองคนแว่นแตกโซนลึกฝั่งนั้นไอ้ฝั่งที่มีคนเดียวไม่ต้องมาปิดเดี๋ยว
行くぞ。
โทษทีผมไม่ไว้ใจเพื่อนเองอ่ะผมผม
พี่ปิดให้ โอเคได้ครับ
เดี๋ยวผมจะไว้ใจนะผมจะไม่ช่วยฟูจิมะเลยนะ
โอเคได้ครับโอเค ไม่ไม่ใช่ไม่ช่วยฟูจิมะไอไปปิดฝั่งที่มีสองคนอะถ้าซ้ายมีสองคนก็ไปอยู่ซ้ายอย่างเงี้ยซ้ายมีสองคนไปอยู่ซ้ายโอเคสวยครับเดี๋ยวเขาก็พลาดเราพลาดได้เขาก็ต้องพลาดได้
เอาอย่างเดียวครับ
もっと、
สิบเท่าแล้วมา
俺だって目立っとかなきゃね。
もっと褒めてくれ。
ได้ได้เอาแผนนี้เลยเล่นแบบเมื่อกี้สวยแล้วครับ แว่นแตกซ้อนแถบที่มีสองคนนะ
全国ナンバーワンだ。
เออมาแล้วว่ะช็อตเกมพลิกมานะผมจังหวะนี้ ฝากหลอกใต้แป้นหน่อย ulti
ナイスパス。
เอาใหม่
ทีหนึ่งพี่
ナイスパス。
勝負してやるよ。
เขาเขาไม่โดดกันเลยวะ เขาเขาไม่มีใคร
しつこい。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
โดดเลย
งัดโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่แต้มเท่าอยู่
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่
สู้เขา
ผ่านโทษทีโทษทีผมไม่คิดว่าบอลจะมาหาผม
ไม่เป็นไรครับ อืม ได้อยู่แต้มยังเข้าอยู่ โอ้ขอโทษ
行くぞ。
ชน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
เขารู้แล้วว่าเขาไปดักกลางแมป เอออย่างเงี้ยสวยเดี๋ยวเขาก็พลาด
俺の勝ちだ。
สูสีว่ะ
ナイスパス。
จัดไปดิ
交代は嫌だ。もっと褒めてくれ。
ไม่เคยเจอแบบนี้เลยมีแต่คนด่าเนี่ยการเล่นเกมมันต้องแบบนี้เห็นไหมสนุกจะตาย คนในช่องบอกไม่เคยเจอทีมแบบนี้เลย จบเกมใครอยากเล่นแบบนี้ก็ add เพื่อนไปได้นะครับสองคนนี้เขาชิลนะเล่นยังไงก็ได้นะพี่เล่นพลาดเขาไม่ว่าเลยนะ
全国ナンバーワンだ。
อุ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรเขาเล่นเก่งคนนี้เขาเล่นเก่ง
ไอ้เหี้ยผมติดเบิ้ลว่ะ
เราแต้มเท่าอยู่
しつこい。
สวยครับเดลต้าเออเป็นอย่างนี้แหละถูกต้องนี่ไงช็อตเกมพลิกก็มา ฝากเก็บบอลด้วยเออ
โอ
もっと、
ได้ครับ
เคครับ
เอาว่ะนำแล้วว่ะ
もっと褒めてくれ。
นำแล้วว่ะ สวยครับ พี่ปิดขวาให้
バカな。
ขอโทษโอ้โหเห็นเห็นล้มนึกว่าเขาจะยิงฟูจิมะไม่ยิงว่ะ
俺の実力を見せてやる。
อุ้ยโอ้โหพี่โทษเลย
อืมตัดบอลติดมือว่ะ ไม่เป็นไรยี่สิบห้าวิได้อยู่
ร่างทองแล้ว
อ้าวพลาดแล้วเขาพลาดแล้วอืมนิดเดียว
しつこい。
ล้มล้มล้ม อ่าทำแต้มไวดีป่าวะ
แว่น แว่นเมียตียัง
หน้าพีหน้า
เพหน้ากระดังไปก่อนนะ
交代は嫌だ。
แล้วมีแล้วมีแล้ว
สิบสองวิเขาถ่วงเวลา
もっと褒めてくれ。
รอเสร็จรอเสร็จ
เนี่ย เออ
อาจจะเสร็จได้นะ
steal ไปสวยครับ เสร็จรัวๆไปเลย intercept จัดไปอุ้ยล้มตะกู
しつこい。
อุ้ยสามวิโทษเลยพี่ล้มอ่ะ
แว่นเข้ามาติเลยเพื่อน ทัน
เออทันทันอื
ไหวครับ
มโคตรหล่อเท่เลยว่ะ วิสุดท้าย โอเคต่อเวลาต่อเวลา ตึงมากเกมนี้ สวยครับเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห ชนกันว่ะ
จัดไปเลยครับ
交代は嫌だ。
สวยพี่
เรากลับมานำแล้ว
もっと褒めてくれ。
ทันว่ะเออโคตรลุ้นเลยเมื่อกี้อตินึกว่าจะไม่ทัน
อืม
อ้าวพลาดแล้วพลาดอืมไม่ทันว่ะเขา rebound สองอะดิ เดี๋ยวพี่ปิดขวาให้นะสวยครับ เออเดี๋ยวเขาก็พลาดเดี๋ยวเขาพลาดลูก
โทษพี่โทษโทษโทษ
stack เขา พี่มี ulti หลอกใต้แป้นนะ เขาไม่
勝負してやるよ。
ไม่โดดผมเลยอะ
โดดเลยวะ center
交代は嫌だ。
โอเคโอเคพี่
โอเคได้
ได้ลูกโด่งแล้ว
もっと褒めてくれ。
ได้เลฮูปละ
โอเค
เลย
อย่าอย่าลืมอย่าลืมซ้อนซ้อนข้างหลังให้ด้วยนะเฮ้ยเขายิงแสกเลยอ่ะ
คราวหน้าลอง ได้เลย มันมาบ้างอ่ะ มันไม่มีมันไม่
สวยครับ
เดี๋ยวผม รอไปเลยรอไปเลย
เฮ้ยใจหายวับ
เดี๋ยวผมจะบอลให้
ได้ครับโอเค
もっと、
อ่า
สวยพี่ โอเคครับ
もっと褒めてくれ。
สี่แต้ม
วินมาแล้ว
จัดไปครับผม เขาเขาสามเขาสามเออให้เขาสองพอ เรียบร้อยเสร็จเราเลยครับอย่างนี้จะเสร็จปะวะเขาจะ steal เราได้ปะวะ ต้องเล่นอ่ะนะพี่เล่นไวเก็บบอลด้วยเก็บบอลด้วย
ทำแต้มได้ทำเลยก็ได้พี่
เ
เดี๋ยว
交代は嫌だ。
ออ
สวยสวยสวย
もっと褒めてくれ。
คือคือเปิดบอลอย่างเงี้ยโอกาสทันยากครับถ้าไม่ใช่จุนนะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ถ้าเขาไม่รู้อ่ะ อ้าวพลาดแล้วพลาดแล้ว สวยครับขาดขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองคนครับ
สวยพี่ ดันพี่ขึ้นที่หนึ่ง
ขอบคุณมากครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
สวยครับสวยสวย
もっと褒めてくれ。
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการดันขึ้นที่หนึ่งแกร่งที่สุด อืมตบมือให้ทั้งสองคนนะครับ
ขอขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะเนี่ยเล่นเกมแบบนี้ใส่ดีแบบเนี้ยเล่นยังไงมันก็มันนะครับผมเจอเพื่อนเปิดไมค์คุยแล้วเจอคนแบบนี้นะ โคตรมันอ่ะคือเราเล่นพลาดเขาก็ไม่ว่าอะไรนะพี่เล่นพลาดรัวๆเขาก็ไม่ว่านะครับ อันนี้คือเป็นการเล่นเกมเพื่อความบันเทิงจริงนะอันนี้ เดือดเดือด น้องเก๋บอกเดือด อุ้ยบวกสามร้อยห้าสิบสามแต้มนะครับผม บวกสามร้อยห้าสิบสามแต้มบวกเยอะที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 ข้างนู้นอะไรอ่ะ ช็อก ช็อกเลยว่ะ มิยา เออ ใช่ มิยามันน่ารำคาญ เจอคนเล่นเป็นนะครับ เลี้ยงทั้งเกมอ่ะ รอคนล้มแล้วก็ยิงเอาชัวร์นะครับ การันตีแต้มอ่ะ ลูกเขาว่าหนึ่งเห็นเขาใส่รูนเรียวตะรูนสตีลเหรอ พี่ต้องขอไปก่อนเลยไม่ได้เดี๋ยวขอไปก่อนเขาเลือกตัวดักทางฟุกุดะมันเล่นไม่ได้นะครับ เวลาเจอเซนเตอร์สองอ่ะ เล่นไม่ได้เลยนะครับ ต้องให้เพื่อนทำแต้มต้องช่วยกันทำแต้มแบบเป็น main ทำแต้มเล่นลำบากสุดๆเลยนะครับ เจอเซนเตอร์สองอ่ะเล่นยังไงมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะ จัดไป อ้าว มากี่ตัดบอลมา วางใจทิปอิน ฟุกุดะ rebound มันสู้ main center ไม่ได้อยู่แล้วนะฟุกุดะ rebound นะครับ
も
สกุเดี๋ยวผมขอยืนข้างในได้ไหมครับ เดี๋ยวฝากสกุปิดข้างนอกให้หน่อยนะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เฉียบวีแพ้
俺に集めろ。
ใช่ ใช่ครับผม ฝากด้วยนะ สู้เขาทุกคน แต่ข้างเขาคืออะไร เขาเอาฟุกุดะมา rebound อ่ะ เขาดูถูกข้างเราอย่าไปยอมนะ
อุ้ยหลุด
ไม่เป็นไรครับ
もっと
ผมว่าให้ซากุตามฟุกุดะดีกว่าไหมครับ
もっと褒めてくれ。
ตามฟุกุดะ โอเค
ได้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 
เออเออดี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 ครับดี
俺に集めろ。
สวยครับ
もらった。
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ้อนเอาฟูจิมะข้างในให้แล้วกันเนาะ
俺に集めろ。
ใครเล่นได้เล่นนะ เรา rebound ได้อยู่แล้วนะครับ อย่าโดนบล็อกอย่างเดียวพอ สวยครับ หล่อเท่ ถ้าวันนี้เจอแต่คนเล่นแบบนิสัยดีครับ ปกติเล่นโหมดนี้แล้วเจอแต่คน
อุ้ย
toxic นะ นี่เจอแต่คนนิสัยดี
อุ้ยหลุด
ไม่เป็นไร เขาพลาดปุ๊บเราเสร็จเราหมดอะ
ครับ
rebound ได้
ありえない。
สวยครับ
これが王者の実力だ。
อืมหล่อเท่
面白い。
สวยครับ
ありえない。
อุ้ย โดดไม่ทัน สบายเลยสื่อสารกันแบบนี้
บางทียืนยืนยืนลึกเกินมันก็ตบไม่ได้ไอ้ท่าเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ ไม่เป็นไร เพราะยังไงเขาพลาด โอกาสพลาดเขาเยอะกว่าเรา เราพลาดเรา rebound ได้ สวยครับ อุ้ย จังหวะ rebound เร็วเกินไป tip in ด้วย
อุ้ย
นี่ไงเสร็จเลย แค่เขายิงพลาดอะถือว่าบอลเป็นของเรา ผักฟุดอะ
ลงครับลง
面白い。
มีคนใน stream บอกว่าเจอสื่อสารแบบนี้สบายเลย แต่เกมเกมนี้เขาสื่อสารกันน้อยลงเหรอ
ใช่อะไม่ค่อย
เนี่ยเจอแต่พวกแบบว่า
ไม่ค่อยมีคนเปิดไมค์เหรอ
ด่าไงก็เลยขัดปิดไมค์กันส่วนใหญ่
อ๋อ
กลัวกลัวโดนด่า
อ๋อ <laughs> เออเหมือนกัน
俺には通路。
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยผมเล่นผมก็กลัวโดนด่านะเกมเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เจอ
俺には通路。
toxic อะน้อยมากๆไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนตอนเกมเปิดใหม่ๆอะ
俺には通路。
toxic โคตรเยอะอะ ตอนนี้ถือว่าน้อย ตอนนี้น้อยไหมเจอบ้างไหมครับ toxic player
ก็ยังมียังมีบ้าง
บ้าง
อ๋อ มันก็ไม่หมดไปจริงๆอะเนาะ อุ้ยขอโทษ
ผมเล่นดีมาทั้งเกมนะผมพลาดลูกเดียวส่งให้กอและไง
อ่าครับ
俺には通路。
เขาส่งติ๊กเลยปะ
もらった。
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานำเยอะครับ เล่นสูตรเดิมเรานำเยอะ อ่าให้เขายิงไป
行くぞ。
เออเดี๋ยวก็พลาด เรานำสามแต้มไม่เป็นไรครับ
俺には通路。
หลอกโดดสองเลยว่ะ
ありえない。
อืมหล่อเท่
お前には無理だ。
ให้สามมากี่บอก
王者開幕のそうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
俺の実力を見せてやる。
ระยะไม่ได้
ตอนนี้ในแชทบอกมีแต่คนด่า
俺には通路。
แสดงว่ายังมี toxic อยู่เยอะเหมือนกันเนี่ย
もらった。
เยอะครับเยอะ
เออ เกมมันก็เลยแบบ ไม่กล้าเปิดไมค์คุยจริงๆเกมเนี้ยเปิดไมค์คุยเล่นโคตรมันนะครับ เพราะว่าเกมมันเป็นเกมกีฬาสามสาม
ใช่ใช่เปิดไมค์สื่อสารกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ดีมากเลย
ใช่ครับ
เกมที่ดีมากเลยนะ
อืม
แต่ทำไมต้องเอามาด่ากันไม่เข้าใจ
じゅうねん早いわ。
勝負してやるよ。
เนี่ยดูดิเปิดไมค์เล่นกันแบบชิลๆนะมันก็แบบสนุกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ
俺の実力を見せてやる。俺には通路。
แค่เริ่มเริ่มใหม่ก็แค่นั้นเองว่าเราผิดพลาดตรงไหนก็มาแก้
อ่าใช่ครับไม่เป็นไรเรานำสามแต้มครับได้อยู่
แค่ โทษ
บีบให้เขายิงอย่างเดียวรบกวนให้เขายิงอย่างเดียว
見てやがれ。
อุ้ยสับสองว่ะ
ล้มเฉย
俺の実力を見せてやる。
อ้าวล้มได้ไงอยู่ไกลมากเลยล้มลิงเหรอ
จริงๆล้มเฉย
ลิงกระโดดใส่อะดิ
ナイスプレーだ。
เดี๋ยวเล่นช้านิดนึงเดี๋ยวมี ulti ครับ ไปเลยดีกว่าฟูจิมะจ้วงรัวๆเลยวะ
もう手加減はいらんぞ。
<laughs> กลัว กลัว
กลัวใช่ บางทีลูกยังไม่ได้จับบอลเลย steal ไปแล้ว
เออ ฟูจิมะเนี่ยมันน่ากลัวเอ้ย อ้าวทำไมเขาไม่ได้บอลวะ
もっと、もっと褒めてくれ。
ตานี้เสร็จแล้วเราจะแพ้ไม่ได้แล้วตาเนี้ย
もらった。
สู้เขาทุกคน
ยัง
俺には
สวยครับ
このゲームは俺が制す。
เออ
สวยครับ โอ้ย
ไม่ทันว่ะ นิดเดียว
โอ้
เฮ้ย
เรานำแต้มหนึ่ง
ทำไมไม่รบกวน
ยี่สิบหกวิ
ยกยกมือไม่ไม่ขึ้นน่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเน้นเน้นปิดสามฟูจิมะนะ ทำแต้มได้ทำไปนะ ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ได้
รู้มากแล้วรู้มากแล้ว
เฮ้ยสวย อืมช็อตเกมพลิกต้องไม่มีปิดสามเน้นปิดสามนะครับ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวซ้อนสองให้ สวยครับตบหงายไปเด
โอ้ย
้
สวยจัด
เอ้าไม่ได้บอลซะงั้น
ไม่เป็นไรปิดสามเราชนะแล้ว
本気を出すぞ。
อุ้ยล้มล้มล้ม
เน้นปิดสามครับอย่าให้ยิง นี่ไงตบหงายไปเด้ขอบคุณมากครับขอบคุณสองคนครับ
ครับผมครับ
ครับ
เนี่ยดูดิเปิดไมค์มันมันจะตายมันสนุกจะตายถ้าเราไม่เกรียนกับเพื่อนนะครับเราเปิดไมค์ไปก่อนไปคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ย คนดีๆมันมีเยอะนะครับคนที่จ้องจะด่าเนี่ยมันน้อยมากนะครับ แล้วคนตอนนี้คนเขากลัวว่าคนที่เปิดไมค์จะด่าเราใช่ป่ะแต่มันก็มีหลายคนนะที่พร้อมจะเปิดลำโพงไว้ตลอดเวลานะครับถ้ามีคนพูดออกมาบางคนเขาสื่อสารเลยนะ ถ้าเราอยากได้เกมเพย์สนุกสนุกแบบนี้ก็ลองเปิดไมค์ดูสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเปิดเปิดเกมมาก็สวัสดีครับไปก่อนอย่างเงี้ยคนไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ friendly อยู่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างตาเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่ได้เปิดไมค์คุยนะครับแล้วแบบข้างเขาไม่มีเซนเตอร์แล้วอยู่ดีข้างเราเล่น play เสียสักสองเกมเล่นเสียสักสองเกมนะครับสมมตินะ ทีมที่มีเซนเตอร์เนี่ยจะเครียดแล้วเพราะว่าเกมตามอะไรประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยคือเล่นแบบชิลๆยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับตัวละครเราได้เปรียบกว่าเขาเยอะนะ